ทำไง
อ่ะถามเลยค่ะ
ถาม
ถามอะไร
นะครับ
อืม
หนึ่งแล้วก็อะไรอ่ะ
สอง
สองแล้วก็อะไร
สาม
สามแล้วก็
สี่
สี่แล้วก็
ห้า
ห้าแล้วก็
หก
หกแล้วก็
เอาเรื่องแค่นี้น้องปายไม่รู้เหรอไม่ได้เรียนเลขเหรอที่โรงเรียน
พูดอีกครั้งหนึ่ง
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
ฮะ
พูดอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะเจ็ด
อะไรเป็นเจ็ดสิ
ฮะ
จากหกใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องเช็ดสิ
ฮะ อะไรนะ
น้ำมันหกใช่ไหมก็ต้องเช็ด
เช็ด หกแล้วก็เช็ด โอ้
เอาก็หกไงหก หกแล้วก็เช็ด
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 คิดได้เนาะ
โอ้ฉันคิดได้เนาะ
เก่งเนี่ย
เช็ดเสร็จแล้วก็แตก
ฮะ
เช็ดเสร็จแล้วก็แตก
อะไรแตก
แก้วน้ำแตก
แก้วน้ำแตก แก้วน้ำแตก
<laughs>